พบกันอีกแล้วลูกค้ารถด้านหลังนี้ครับเป็น Toyata Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ไมล์น้อยมากลูกค้าหลุดจองมานะครับเดี๋ยวราคาเท่าไหร่รถสวยเดิมแท้แค่ไหนลูกค้าแล้วไมล์จะน้อยตามที่ผมบอกจริงไหมเดี๋ยวไปรับชมให้จบคลิป ไปได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่มีความสนใจในรถยนต์มือสองวันนี้ครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับบัสที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับอยู่มีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งครับวันนี้พามารับชมเจ้า Toyota Yaris คันนี้ลูกค้าหลุดจองมานะครับผมคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับไมล์น้อยมากลูกค้าคันนี้ไมล์อยู่ที่ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับไมล์ สองหมื่น โลรถสองปีนะไมล์ สองหมื่น โลไมล์น้อยมากนะครับผมแล้วก็รับประกันรถทุกคันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกลับสีไม่มีแน่นอนครับระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนครับหากลูกค้าซื้อไปแล้วนะตรวจพบตรวจเจอว่ารถมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกลับสีมาลูกค้าสามารถนำรถกลับมาคืนพร้อมรับเงินกลับได้เต็มจำนวนที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไปหรือซื้อสดไปได้เลยครับแล้วก็ลูกค้านะไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะภายในประเทศลูกค้า เรามีบริการจัดไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาที่นี่นะครับไม่ต้องเดินทางมาที่เพชรยนต์นี้นะครับเพชรยนต์นะลูกค้าตั้งอยู่ที่มีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งครับผมนี่เปิดให้ทำการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยลูกค้ายกเว้นปีใหม่กับสงกรานต์นะลูกค้าขอพักหน่อยนะครับอ่ะลูกค้าเดี๋ยวมาชมรถคันนี้กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรให้อะไรมาบ้างรถสวยเดิมแท้แค่ไหนเริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับผมโอ้โหสวยจริงลูกค้าโคมนี่ใส่ใส่กิ๊กกิ๊กแบบนี้เลยนะนะครับไม่มีร่องรอยของการแตกการร้าวนะครับของโคมไฟแต่อย่างใดนะครับผมเดิมๆเลยโคมเดิมๆเบ้าเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมกระจังหน้าเป็นแบบสีดำลูกค้าปัดเงา พร้อมมีโครเมียมมาให้เส้นตรงกลางนะครับผมแล้วก็มีโลโก้นะครับเป็นตัวโครเมียมเช่นกันนะลูกค้าโอ้โหลิ้นด้านล่างลูกค้านะครับเป็นสีเดาเป็นสีเดาอะไรล่ะ <laughs> เป็นสีดำนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะลูกค้าพร้อมกับช่องลมเป็น dynamic นะครับลูกค้าเป็นทรงรังผึ้งนะลูกค้าสวยๆเลยนะครับไม่ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะแต่ถ้าลูกค้าอยากติดติดได้นะครับติดไฟตัดหมอกได้นะครับติดได้ ไม่ยากเลยลูกค้าไม่กี่พันเองนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับแล้วก็ลูกค้าคันนี้ขนาดไซส์ยางนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ลูกค้า ขอบแม็กขอบสิบห้านะครับผมแม็กเดิมแท้โรงงานเลยลูกค้านะครับแม็ก two-tone ปัดเงานะครับผม แล้วแม็กหมึกเนี่ยไม่มีร่องรอยการเบิ้งการเบียดมาแต่อย่างใดลูกค้าดอกยางยังใช้ได้อีกยาวๆเหลือๆล้นๆเลยนะครับยางได้เป็นของ Bridgestone ด้วยนะลูกค้าดอกยางยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับพร้อมกับหูพับกระจกไฟฟ้าลูกค้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมี ไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้วยในตัวนะลูกค้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะผมเวลาลงเวลาเลี้ยวในลูกค้านะครับ ด้านหน้าด้านหลังเห็นชัดเจนนะลูกค้าอ่าที่เปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะนะครับเดี๋ยวให้ดูร่องรอยเม็ดองเม็ดอาร์คลูกค้านะครับว่าเป็นอย่างไรรถสวยเดิมแท้แค่ไหนนะครับมีร่องรอยการทำทรงทำสีมาไหมนะครับอย่างเงี้ยให้ดูกันอย่างนี้เลยลูกค้านะครับ นี่ เนี่ย ร่องรอยเม็ดองเม็ดอาร์คครบถ้วนชัดเจนนะครับไม่มีร่องรอยการทำทรงทำสีมาแต่อย่างใดเลยนะครับลูกค้านี่เดิมๆแบบนี้ไปเลยนะครับรับประกันได้ลูกค้าเราขายรถเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกลับสีลูกค้าไม่มีแน่นอนเราระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนครับหากลูกค้าซื้อไปแล้วนะตรวจพบตรวจเจอว่ารถมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกลับสีมาลูกค้าสามารถนำรถกลับมาคืนพร้อมรับเงินกลับได้เต็มจำนวนเสา A เสา B ลูกค้าไม่มีร่องรอยการทำสีไม่มีร่องรอยของการแงะแค่ไขแกะเกาหรือคลึงหรือเคาะไม่มีแน่นอนลูกค้าระบุใน ทำให้ลูกค้าเออไม่ใช่เอออะไรวะ ครับรับรองได้เลยลูกค้าไม่มีแน่นอนครับนี่ บัตรคนนี้ confirm เลยนะครับเมื่อกี้สายไฟเมื่อกี้เป็นสายไฟของกล้องนะลูกค้านะครับเป็นสายไฟของกล้องหน้านะครับ ต่อไปนะครับดูประตูหลังกันบ้างนะครับลูกค้าว่ามีร่องรอยของการเคิ้งการเคาะมาไหมนะครับเราขายรถคุณภาพเกรด A อยู่แล้วลูกค้านะครับราคาดีเกรดดีฟรีดาวได้นะ ราคาดีลูกค้าเกรดดีแถมฟรีดาวได้ด้วยนะครับผมมีร่องรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับครบถ้วนชัดเจนไม่มีร่องรอยการทำทำทำทรงทำสีมาแต่อย่างใดนะครับหรือให้ดูขนาดนี้แล้วนะครับลูกค้าจะไปหาดูที่ไหนอีก ไม่ต้องดูแล้วนะครับดูที่นี่ที่เดียวจบนะครับลูกค้าแล้วเรามีรถให้เลือกมากกว่าสี่ร้อยคันด้วยลูกค้า Toyota Yaris นี่ เล็กกระทัดรัดนะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลูกค้าประหยัดน้ำมันนะครับแต่เวลาเหยียบก็ทันใจเหมือนกันนะเวลาเหยียบเนี่ยก็ทันใจเหมือนกันด้วยเครื่องยนต์ของเขาเป็นหนึ่งเป็น หนึ่งจุดสอง ลูกค้านะครับแต่คือแต่เครื่องเนี่ยโอ้โหยังเร้าใจเลยนะแล้วดีไซน์ดีไซน์นี่ลูกค้าดูนะครับ สวยงามมากลูกค้านะครับนี่เห็นไหมยังดีไซน์ขอบไฟนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ยอันนี้ เป็นขอบพลาสติกสีดำลูกค้าโคตรเท่เลยนะครับโคตรเท่เลยปกติมันจะเป็นขอบแบบ ปกติบางคันจะไม่มีขอบใช่ไหมเออแต่อันนี้มีขอบมาให้นะครับเพิ่มความเรียบเพิ่มความหรูลูกค้าเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถได้อีกแบบหนึ่งสวยเลยลูกค้าคันนี้สวยเลยแล้วทะเบียนสวยด้วย ซี สอง ซี ด้วยนะนะครับมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโลโก้นะครับผมของ Toyota Yaris นะครับผมแล้วก็คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะต่อไปลูกค้าเดี๋ยวไปดูในส่วนดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับดูว่ารถเนี่ยเคยมีการแงะแค่ไขแกะเกาไหมฝาฝากระโปรงท้ายนะครับฝาท้ายนะลูกค้านี่ดูนะครับ เดิมๆนะครับเราขายรถเดิมๆลูกค้าเราออกมาออกจากโรงงานมาแบบไหนลูกค้าเราขายแบบนั้นเลยนะครับคันนี้มีกล้องหลังมาให้แล้วด้วยนะนี่กล้องหลังลูกค้า กล้องหน้ากล้องหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าคันไหนไม่มีลูกค้าอยากติดบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวน้องบัสเพชรยนต์คนนี้ดูแลให้เองนะครับร่องรอยเม็ดโอเม็ดอาร์ครบถ้วนชัดเจนนะลูกค้านะครับหากจะซื้อรถมือสองสักคันลูกค้านะครับ หากท่านใดกังวลนะครับว่าจะได้รถ ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกลับสีมาหลายๆท่านกังวลเรื่องนี้มากนะครับหลายๆท่านกังวลเรื่องนี้มากถ้าหลายๆท่านกังวลซื้อที่เพชรยนต์ลูกค้าเรามีรับประกันหลังการขายนะครับเรามีวารันตีให้นะลูกค้า คืนเงินได้เลยนะครับถ้าพบเจอนี่เป็นไงครับ หลายๆที่ลูกค้านะครับไม่มีให้นะครับแต่เราลูกค้าเราขายความซื่อสัตย์เราขายความไว้วางใจนะครับนี่ด้านในครับเบาะผู้โดยสารด้านหลังลูกค้าเต็งเต็งตรึงตรึงดึงดึงดังดังแบบนี้เลยครับหลังโครงหลังคาไม่มีร่องรอยอักขระเลขยันแต่อย่างใดนะลูกค้าแล้วก็ headroom legroom ที่นั่งเหลือๆลูกค้านั่งสบายมากนะครับต่อไปลูกค้าเดี๋ยวพาไปชมนะครับในส่วนของตัวเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะครับผมแล้วก็ตรงโชเฟอร์นะครับว่ารถคันนี้ให้อะไรมาบ้างทันสมัยแค่ไหนลูกค้านะครับแล้วก็นี่ด้านในนะครับ กุญแจรถอยู่ไหนเอออยู่นี่อ่ะเจอแล้ว ด้านในลูกค้าได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามก้านนะครับจอ Android ตรงกลาง touch screen เกียร์ออโต้นะครับภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับตะเข็บสีน้ำเงินเบาะเต็งเตรงตึงตรึงดึงดึงดังดังแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกับระบบ central lock มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับ นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายคันนี้ลูกค้าเหมือนที่บอกไปนะครับว่าไมล์น้อยจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยว่าไมล์เท่าไหร่ เห็นไหมลูกค้าไมล์สองหมื่นเจ็ดพัน เก้าร้อยสามสิบเอ็ดโลลูกค้า ไมล์แท้รับประกันได้นะครับแอร์เออร์เย็นจอ touch screen นะครับผมลูกค้าสนใจต้องรีบหน่อยนะคันนี้ไมล์สองหมื่นโลนะไมล์น้อยมากนะลูกค้านะครับไมล์น้อยจริงๆนะครับแล้วรถสวยเดิมแท้ทุกจุดเลยนะครับแต่ว่ารถก็สวยทุกคันนะลูกค้าหมายความว่ารถที่นี่มันเดิมทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำต่อจมน้ำกับสีไม่มีอยู่แล้วนะครับผมท้าให้เอาช่างมาตรวจได้เลยนะลูกค้าท้าให้เอาช่างมาตรวจได้เลยนะครับอ่ะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะครับผม รถที่นี่ทุกคันนะลูกค้ากระจกทุกบานนะครับเป็นแบรนด์ของ Toyota นะครับผมเช่นสมมติรถคันนี้ เช่นสมมุตินะรถคันนี้เป็นแบรนด์ Toyota กระจกเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ Toyota หมดเลยเช่นยกตัวอย่างเช่นเนี่ยลูกค้าดูนะครับ มองเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม กระจกเดิมโตโยต้านะครับ นี่กระจกเดิมไหมดู กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะครับผมถามว่าดูตรงนี้แล้วมันได้อะไรนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้มันโฟกัสหรือยังนี่อย่างนี้นะครับถามว่าดูตรงนี้มันได้อะไรที่กระจกเดิมแท้ทุกเบิร์มเดิมเดิมแท้ทุกบานเอ้ยเหรอวะเออ เป็นของโตโยต้าทุกบานเนี่ยคือหมายความว่ารถคันนี้ลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยที่กระจกจะแตกถ้ากระจกแตกมาต้องสันนิษฐานว่าแตกเพราะอะไรถ้าแตกเพราะอะไรปุ๊บต้องมีอุบัติเหตุหรือว่าต้องอะไรสักอย่างลูกค้านะครับแต่ถ้าแบบแตกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบสมมติว่าอาจจะแตกแค่บาน บานหน้าแต่ว่ารถเนี่ยไม่ไม่มีการเทิงการถอดมาอะไรเงี้ยก็อาจจะโดนหินอาจจะโดนอะไรอาจจะสันนิษฐานได้นะครับผมมีเบื้องต้นนะคร่าวๆนะครับแต่รับประกันที่นี่ลูกค้าเดิมทุกบานนะครับแต่ถ้าคันไหนไม่ถ้าถ้าคันไหนไม่ไม่เดิมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากระจกเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยก็ต้องถามว่าสาเหตุเปลี่ยนเพราะอะไรถามได้เลยลูกค้ายินดีตอบนะครับผมนี่ รถสวยๆลูกค้าเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อน็อตเก้งแก้ไม่มีการเทิงการถอดแต่อย่างใดนะครับผมรถสวยจริงลูกค้านี่ไงไล่ให้ดูทีละจุดเลยนะครับ ร่องรอยเม็ดโอเม็ดอาร์คคมเหลี่ยมสันคมรถชัดเจนนะครับนี่ไง รถสวยจัดนะครับเครื่องแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยครับนะครับเครื่องแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะลูกค้านะครับไม่มีร่องรอยการแงะแค่ไขแกะเกาดูนงดูน็อตลูกค้าเดิมๆแบบนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่นะลูกค้าให้ดูตัวห้องเครื่องไปแล้วนะครับผม อืม หากลูกค้าท่านไหนนะสนใจคันนี้ลูกค้าคันนี้คือ Toyota Yaris ของผู้อีกทีหนึ่งคันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่น โลเท่านั้นราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญาเครดิตดีฟรีดาวได้เลยลูกค้าขอคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน พอเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกก็ตามเรามีบริการจัดไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับหากลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมานะครับเรามีบริการรถสไลด์ส่งรถส่งรถคันนี้ให้ถึงที่เลยนะครับลูกค้ารับประกันรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกลับสีไม่มีแน่นอนระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนหากลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอว่ารถมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกลับสีมาลูกค้าสามารถนำรถกลับมาคืนพร้อมรับเงินกลับได้เต็มจำนวนที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไปหรือซื้อสดไปได้เลย ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเวลามีรถเข้าใหม่มาผมจะรีบมาอัปเดตให้ลูกค้าได้รับชมก่อนใครเพื่อนเลยวันนี้บัสเพชรยนต์คนนี้ขอตัวลาไปก่อนสนใจรถคันไหนลูกค้าติดต่อหาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า สาม หก หก เก้า เก้า หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี พี วาย หก หก เก้า เก้า มีรถให้เลือกมากกว่าสี่ร้อยคันสนใจต้องรีบหน่อยลูกค้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ